สวัสดีค่ะ อ้อ-ปทิตตานะคะ ศิลปินส่งต่อความรักจากค่าย Two Degree นะคะ วันนี้อ้ออยู่กับพี่บังโซค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันพี่
วันนี้เราจะมา cover เพลงนะครับ เพื่อจะเอาไปเล่นในงานของพี่เป้สีน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ไหนๆกล่าวถึงงานนี้แล้วนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ขอประชาสัมพันธ์งานนิดนึงนะคะ เป็นงานนิทรรศการภาพกับเพลงนะคะ ชุด The Forest งานบทเพลงป่าโดยพี่เป้สีน้ำที่จะมีขึ้นในวันที่ 16-28 มีนาคมนี้นะคะ ที่ไหนคะพี่
ที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับ ชั้น3ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าใครนะครับที่เป็นเด็กที่เรียนศิลปะหรือผู้ที่สนใจในงานศิลปะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีน้ำมันสีอะไรก็ตามนะครับ ไม่จำกัดนะครับนะฮะก็คือให้มาชมงานของพี่เป้ได้ เพราะว่าบางทีอาจจะเทคนิคกลับไปใช้นะครับผมนะฮะเพราะว่าการที่เราเจอตัวจริงในการและคนที่เขาทำงานจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะได้ข้อมูลจริงๆในการเขียนจริงๆครับ
ใช่ เราจะได้ความรู้จากประสบการณ์ของพี่ๆเขานะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ภายในงานนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของนิทรรศการแสดงภาพสีน้ำของพี่เป้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นการแสดงดนตรีโดยศิลปินหลายท่านเลยที่พี่เป้ชวนมานะคะ พี่เป้เขาจะชวนศิลปินมาทั้งในส่วนของงานศิลปะแล้วก็งานดนตรีด้วย เพราะว่าตรงกับคอนเซปต์งานเลยคือภาพกับเพลง
อ่า อ๋อครับอ่าฮะครับ
ใช่ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เป้มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราสองคนนะคะ
ครับ
ได้มีส่วนร่วมในงานนิทรรศการครั้งนี้ด้วยส่วนจะเป็นส่วนไหนด้านไหนเดี๋ยวเราไปรุ้นกันที่งาน
อ่า ครับผม แล้วสมมุติว่าถ้าใครติดภารกิจจริงๆไม่สามารถไปได้ภายในวันที่16งานมีจนถึงวันที่
ค่ะ 28 เลย
28นะครับไม่ต้องเสียใจนะครับก็คือว่างานไม่ได้มีวันเดียวมีตั้งแต่ 16ถึง28
ค่ะ ใช่ แถมงานครั้งนี้นะคะ เป็นงานการกุศล
ครับ อ่า
คือไม่มีเสียค่าบัตร ไม่ได้จำหน่ายค่าบัตรเลย
ครับ
ก็คือสามารถเข้าชมได้เลยนะคะ
ครับผม
เพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นความรู้ให้กับทุกๆคนด้วย
อ๋อครับผมดีฮะดี
ค่ะ ค่ะ โอเค ในเมื่อเราจะไปงานพี่เป้ เราก็ต้องร้องเพลงพี่เป้สักเพลงใช่ไหมคะ
อ่า เพลงอะไรครับ
เป็นเพลงฝากรักนะคะ โดยพี่เป้สีน้ำค่ะ เพลงนี้ได้ฟังมาแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยสายน้ำน้ำไหลล่องลอย สายลมลมโชยโบยริ้ว สายฝนฝนหล่นลมปลิว ปลิวกระจายเปียกกายเปียกใจ สายน้ำน้ำไหลแห้งโหย สายลมลมโชยอ่อนแรง สายฝนฝนแรงลมแรง ฝนแห้งแห้งกาย ยังเปียกใจ ฝากสายน้ำไหลถึงเธอ ฝากลมบอกเธอฉันเหงา
ฝากฝนให้หล่นหล่นเบาๆฝากรักแนบเนา ข้างกายและใจ
ฝากสายน้ำไหลถึงเธอ ฝากลมบอกเธอฉันเหงา
ฝากฝนให้หล่นหล่นเบาๆฝากรักแนบเนา ข้างกายและใจ สายน้ำสายลม คือรัก ด้วยรักบอกไป พร้อมฝน ฝากไว้เคียงข้างใจคนฝากรักช่ำล้น ชื่นใจ สายสายน้ำไหลล่องลอยสายลมลมโชยลอยปลิว สายสายฝนหล่นฝนปลิว ปลิวกระจายเปียกใจ
สายน้ำน้ำไหลแห้งโหย สายลมลมโชยอ่อนแรง สายฝนฝนแรงลมแรง ฝนแห้งแห้งกาย ยังเปียกใจ โอ้โห เพลงของพี่เป้นี่สุดยอดเลยนะคะในเรื่องของการร้อยเรียงคำเนาะในเรื่องของภาษาที่ใช้นะคะ
อ่า ละมุนนะฮะ
ละมุนสวยงามมากเลย
ครับผม ครับผม
นี่เป็นแฟนคลับพี่เป้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะชอบเพลงนี้มาก
อ่า ครับผมอ่ะเพลงต่อไปฮะ
เพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงส่งต่อความรักค่ะ
ครับผม
ก็เพลงนี้นะคะมีที่มาที่ไปก็คืออ้อและเพื่อนๆนะคะรวมถึงผู้ที่แต่งเพลงนี้นะคะคือคุณโหนวีรชาตินะคะจากค่าย
ครับ
Two Degree เนี่ยก็คือเรามีความเห็นตรงกันว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ
อ่า
แต่ละคน รู้สึก ต้องเผชิญอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยทำให้บางคนอาจจะมีการท้อแท
ครับ ท้อแท้เครียด
้ เครียดหรือว่า
นะครับ หมดกำลังใจ
รู้สึกหมดหวังหมดกำลังใจเราก็เลยอยากจะทำอะไรเพื่อที่จะเป็นการส่งต่อความรักส่งต่อกำลังใจส่งต่อความสุขให้ทุกๆคนบ้าง
ครับ อืม ครับผม
ก็เลยได้
ดีครับ
ขอเพลงส่งต่อความรักของคุณโหน่เนี่ยนะคะมา รวมศิลปินร้องกัน
อืม
ค่ะ
แล้วต้นฉบับนี้สามารถไปฟังได้ที่ยูทูบ
ใช่ค่ะมีค่ะมีค่ะ
มีใช่ไหมฮะครับในช่องทางไหนฮะ
ก็เข้าไปที่ค่าย Two Degree ได้เลยค่ะ
โอเคครับผม
ก็จะมีชื่อเพลงส่งต่อความรัก
ครับ
ค่ะ แล้วก็กับบังโซก็ขอมอบความสุขนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับผู้ฟังวันนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานค่ะ รักบอกว่ารัก เธออย่าเพิ่งท้อ รักเก็บมาแล้ว ให้เธอ ขอบคุณความรักที่เธอ ได้ให้มา ที่คอยรักษา ดูแลคนอย่างฉัน ขอบคุณความรักที่เธอ ได้ให้ กัน จะตอบแทนเธอด้วยใจ ดีๆมีหลายคนก็ช่วยกันหน่อย รวมใจเป็นพลัง ส่งให้เธอคนนั้นได้รับฟังแค่ฉันคนเดียวก็คงไม่พอ รักบอกว่ารักส่งความรักไปให้เธอเธออย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งกลัวไม่เดียวดายรักเก็บมาแล้วส่งมาแล้วมอบให้เธอ อยากให้เธอได้รู้ เธออยู่ที่ไหนให้ความรักมันลอยไป เธอได้ยินไหมบอกว่ารักทั้งหัวใจ ถ้าได้ยินแล้วเก็บเอาไว้ข้างในใจ ส่งให้เธอเป็นกำลังใจ ให้เธอเก็บไว้ไม่ต้องคืน ไม่ต้องคืน ไม่ต้องคืน รักบอกว่ารัก เธออย่าเพิ่งท้อ รักเก็บมาแล้ว ให้เธอเก็บไว้ไม่ต้องคืน ไม่ต้องคืน ไม่ต้องคืน ให้เธอเก็บไว้ ไม่ต้องคืน เย
อาครับผมนะฮะ
้ ค่ะเพลงนี้เราได้เอามาขอคุณโหนมา cover ใหม่นะคะเป็นสไตล์ของบังโซและน้องออนี่เองนะคะ
อา ครับ อาครับผมนะฮะ
ค่ะก็ยังไงความรักนะคะความสุขและก็ความหวังทุกอย่างนะคะที่เราส่งไปให้เนี่ยไม่ต้องคืนนะคะเก็บไว้ใช้ได้เลยและส่งต่อให้คนอื่นด้วยค่ะ วันนี้ขอลากันด้วยเพลงเพลงนี้เลยนะคะ แรงดึงดูด ที่ทำให้เราได้มาทำอะไรดีๆร่วมกันวันนี้นะคะ คงจะมีอะไรสักอย่างในโลกนี้ คงจะมีพลังอะไรอยู่ในนั้น โลกใบนี้เหมือนมีจิตใจ มันด้านในใครต่อใครเธอใจมารักกัน จึงเธอกับฉัน มาเจอกันด้วยเหตุใดนั้น คิดดู หรือจะเป็นด้วยแรงโน้มถ่วงบนโลกนี้ เฮ้ จึงได้มี แรงฉุดใจอะไรนั้น เป็นแรงดูดใจ ดึงดูดใคร อะไรอะไร มาพบกัน ในโลกใบ นี้จึงผูกพันเป็นคู่กัน เหลือเชื่อ โอ้น้ำมาลงคารมอะไรกับปลารูปหล่อ ฟ้ามาทำสัญญาอะไรกับนกตัวดี ดอกไม้กับผีเสื้อ ก็มาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใด ใช่เลย คงเหมือนที่มีสิ่งหนึ่งผูกใจ ให้เรามาเป็นเพื่อนกัน โอ้น้ำมาลงคารมอะไรกับปลาลูปหล่อ ฟ้า มาทำสัญญาอะไรกับนกตัวเดียว ดอกไม้ กับผีเสื้อ ก็มาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใด ใช่เลย คงเหมือนที่มีสิ่งหนึ่งผูกใจ ให้เรามาเป็นเพื่อนกัน คนกับคนก็เพื่อนกัน คนกับควายก็เพื่อนกัน ลมกับฝนก็คู่กัน น้ำกับฟ้าก็สีกัน คนกับคนก็เพื่อนกัน คนกับควายก็เพื่อนกัน ลมกับฝนก็คู่กัน น้ำกับฟ้าก็สีกัน มันก็เป็นเพราะโลกนั้น มีแรงดึงดูดใจ คงจะมีอะไรอะไรในโลกนี้ ก็คงจะมีพลังอะไรในโลกนี้ คงจะมีพลังอะไรในโลกนี้ คงจะมีพลังอะไรในโลกนี้ คงจะ มีแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย